สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
ปิดถนนสายบางขันหนองเสือชั่วคราวในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้เพื่อรื้อถอนสะพานลอย โจสิบห้าขับรถกระบะชนรถจักรยานยนต์วิ่งสวนทางตายสองห้างขับสายไปสายมาคว่ำเลน สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง แอล ซี เคเบิลทีวีศูนย์ข่าวรังสิต มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ ปิดถนนสายบางขันหนองเสือชั่วคราวในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเพื่อรื้อถอนสะพานลอยครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้รับแจ้งจากแขวงการทางปทุมธานีว่าในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึงตีสามจะมีการรื้อถอนสะพานลอยบริเวณหน้าวัดพระธรรมกายและหน้าที่ว่าการอำเภอคลองหลวงเพื่อทำการก่อสร้างสะพานลอยข้ามแยกโดยเส้นทางจราจรขาเข้าและขาออกจะทำการปิดการจราจรโดยเด็ดขาดเพื่อทำการรื้อถอนสะพานลอยเป็นไปด้วยความปลอดภัยดังนั้นประชาชนที่ใช้เส้นทางดังกล่าวสามารถหลีกเลี่ยงไปใช้ถนนรังสิตนครนายกหรือเส้นทางลัดระหว่างถนนคลองสามทะลุออกคลองสอง โดยใช้ถนนซอยคลองสามซอยห้าทับสามแล้วมาทะลุซอยบงกชสิบเก้าหรือใช้ซอยเอราวัณสองออกถนนสีขาวเพื่อหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวโจสิบห้าขับรถกระบะชนรถจักรยานยนต์วิ่งสวนทางตายสองอ้างขับรถสายไปสายมาคล่อมเลนผู้สื่อข่าวรายงานว่า พันตำรวจตรีเทศหานรงค์ พนักงานสอบสวนสภ.หนองเสือได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์ที่เกิดเหตุถนนบางขันหนองเสือแอนสิบสอง สิบสามหมู่ที่เจ็ดตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีหลังรับแจ้งจึงรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยอาสาสมัครร่วมกตัญญูสมาชิกเหี่ยวเวหาเขตปทุมธานี ในที่เกิดเหตุเป็นถนนวิ่งสวนทางกันพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าสแมัชสีแดงดำหมายเลขทะเบียนปปใบไม้ต่อเต่าขีดแปดเจ็ดสองกรุงเทพมหานครล้มอยู่ริมถนนโดยข้างกันพบร่างผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายทราบชื่อต่อมานายเผด็จสั่งสร้อยอายุสามสิบปีอาการสาหัสรถกู้ชีพโรงพยาบาลหนองเสือให้ความช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลหนองเสือเสียชีวิตในเวลาต่อมาห่างกันเล็กน้อยพบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นชายทราบชื่อต่อมานายมนตรีบุญเตียนอายุสามสิบปีห่างออกไปประมาณห้าร้อยเมตรพบรถยนต์ยี่ห้ออีซูซุรุ่นคามิโอสีน้ำเงินลักษณะซิ่งแต่งไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมีร่องรอยการชนด้านหน้าฝั่งซ้ายกระจกแตกละเอียดพังยับเยินจอดอยู่ริมทางโดยข้างการพบนายเอ นามสมมุติ อายุ สิบห้า ปี ผู้ขับขี่ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ นายเอ นามสมมุติ ผู้ขับขี่รถกระบะให้การว่าขณะเกิดเหตุ ตนเองกำลังขับรถยนต์ไปบ้านเพื่อนที่คลอง สิบสาม เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางวิ่งสวนทาง ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง รถจักรยานยนต์ของผู้ตาย ขับลักษณะสายไปสายมาคล่อมเลน ตนเองพยายามหักหลบ แต่ไม่ทัน จึงชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ที่กำลังจะตกถนนในเลนของตนเองอย่างแรง เมื่อตั้งสติได้จึงจอดรถริมทาง และเดินมาดูคู่กรณี พร้อมประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทางด้านพันตำรวจตรีเทศหานรงค์พนักงานสอบสวนสภ.หนองเสือ เปิดเผยว่าเบื้องต้นได้ควบคุมตัวผู้ขับขี่รถยนต์กระบะไปสอบปากคำพร้อมแจ้งข้อหาและดำเนินคดีทางกฎหมาย ส่วนร่างผู้เสียชีวิต ให้อาสาสมัครร่วมกตัญญูพิมพ์ลายนิ้วมือ และมอบศพให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาข่าวท้องถิ่น จังหวัดปทุมธานี ทาง แอล ซี เคเบิลทีวีศูนย์ข่าวรังสิต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
เชิญชาวรังสิตร่วมคิดดีทำดี เพื่ออนุรักษ์คลองรังสิตให้เป็นคลองสวยน้ำใส ด้วยการติดตั้งบ่อดักไขมันภายในอาคารบ้านเรือนและร้านค้า ตามเทศบัญญัติเรื่องการติดตั้งบ่อดักไขมันบำบัดน้ำเสียในอาคาร ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อช่วยบำบัดน้ำเสียก่อนไหลลงสู่ลำคลอง เพื่อคุณภาพน้ำที่ดีสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ของสัตว์น้ำในคลองรังสิตและชาวรังสิต เพราะสายน้ำคือชีวิตมาร่วมด้วยช่วยกันอนุรักษ์ และคืนความสดใสสู่แม่น้ำลำคลองของเรา ด้วยการติดตั้งบ่อดักไขมันในอาคารบ้านเรือนและร้านค้า สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการติดตั้งบ่อดักไขมันเพิ่มเติมได้ที่ งานสุขาภิบาลสถานประกอบการ และคุ้มครองผู้บริโภค เทศบาลนครรังสิต โทร ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด หก ศูนย์ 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 ต่อ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดหนึ่งศูนย์ หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด ห้า แปด ห้า เจ็ด เทศบาลนครรังสิต เรายินดีรับใช้ประชาชนดุจญาติมิตรด้วยความเต็มใจ
ไม่ได้รับความเป็นธรรม มีเรื่องร้องเรียน แจ้งน้ำหมาน ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า หก หก เก้า